อี พี สี่สิบ ถูกตบหน้าอีกครั้ง เมื่อได้ยินว่าพ่อของหลิวลี่ลี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณวัตถุ เพื่อนร่วมคลาสทุกคนในเหตุการณ์ก็ส่งสายตาเหยียดหยาม และเห็นใจต่อเย่เฉิน พวกเขารู้สึกว่าเย่เฉินช่างโชคร้ายจริงๆ อยากสร้างภาพ ปรากฏว่าต้องพบกับผู้เชี่ยวชาญระดับบุคคลสอยหราคัน นี่ไม่ใช่ว่าตัวเองตบหน้าตัวเองหรอกหรือ ถ้าอีกเดี๋ยวพ่อของหลิวลี่ลี่ หลิวเยเว่เซินลงมา เขาไม่ใช่ว่าอายเสียยิ่งกว่าอายหรอกหรือ เซียวซูรันเองก็อายเล็กน้อย กระซิบกับเย่เฉินว่าเย่เฉิน เพื่อนร่วมคลาสหลายคนดูอยู่นะ คุณอย่าปากแข็งเลย ไม่อย่างนั้นจะน่าอายมากเลยนะ ก่อนที่จะมาเย่เฉินได้บอกเรื่องเกี่ยวกับที่ซื้อภาพวาดแล้ว แต่เขาบอกว่ามันราคาไม่เท่าไหร่ ตอนนี้มาบอกว่ามูลค่าหลายหมื่น เซียวซูรันก็ค่อนข้างไม่มั่นใจขึ้นมาฉับพลันรู้สึกว่าเย่เฉินอาจจะโกหกเพื่อเอาหน้า ทว่าเย่เฉินไม่สนใจสักนิด เริ่มพูดว่าในเมื่อพวกนายไม่เชื่องั้นก็ให้ผู้เชี่ยวชาญมารับบูให้แน่ชัดไปเลย พูดอย่างนั้น แล้วเขาก็พูดอีกว่าจริงสิ ทุกคนอย่าลืมละ เพื่อนร่วมคลาสหวังถึงเฟยให้ตาย ก็ไม่สนิทให้รานึกผิด ยังจะสาบานอีกครั้งนี้ต้องกินโต หวังถึงเฟยคิดถึงเรื่องที่รถถูกเผาเมื่อครู่ จึงด่าอย่างเข็นเคี้ยวเคี้ยวฟันว่าเย่เฉินนายแม่งดดีให้มันน้อยน้อยหน่อย เรื่องแข่งรถเมื่อครู่ เป็นฉันที่ถูกในครอบงอยครั้ง ฉันเต็มใจยอมรับความพ่ายแพ้ ครั้งนี้กูก็ยินดียอมรับความพ่ายแพ้เหมือนเดิม ถ้าภาพวาดที่นายให้มีมูลค่านับหมื่นจริงกูก็จะยอมกินโต แต่ถ้ามันไร้ราคานายจะกินไหมล่ะ เย่เฉินพยักหน้า และพูดว่าได้ ถ้ามันไร้ราคาฉันกินก็ได้ ภาพวาดนั้นถึงแม้ไม่ใช่ภาพวาดที่มีชื่อเสียงอะไร แต่ที่จริงแล้วเป็นผลงานของหวงเซินจิตรกรแห่งราชวงศ์ชิง และร้านขายของเก่าแห่งนั้นเป็นเครือข่ายระดับประเทศ มีการรับประกันของแท้ ไม่ใช่ของแท้ชดใช้สิบเท่า เพราะฉะนั้น ภาพวาดนี้จึงไม่สามารถเป็นของปลอมได้ เซียวซูรันอยากห้ามเย่เฉิน แต่ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลย และเย่เฉินก็ตกลงไปแล้ว จึงหมดหนทาง ดังนั้นจึงแอบถอนหายใจคนเดียว ตงร่างหลินก็ค่อนข้างประหลาดใจ ทำไมเย่เฉินถึงได้มั่นใจนัก ที่จริงแล้วเมื่อดูให้ดีๆ คนคนนี้ยังคงลึกลับวันนั้นที่เทียนเซซียงฝูท่านหงห้าผู้โด่งดังก้มหัวให้เขาอย่างคาดไม่ถึง มันเพราะอะไรกันแน่ เธอยังไม่เข้าใจมาโดยตลอด แต่ในใจเธอก็มั่นใจว่าตัวตนเย่เฉินต้องมีความลับบางอย่างแน่ หวังถึงเฟยรู้สึกว่าในที่สุดเขาก็มีโอกาสที่จะดึงเมืองกลับคืนมาโพล่งออกมาทันทีดี ทุกคนเป็นพยาน เราให้หลิวลี่เชิญพ่อของเธอลงมาสักครั้ง ช่วยเราประเมินให้แน่ชัด หลิวลี่ลี่ต่อสายโทรออกโดยตรงต่อหน้าทุกคน พูดว่าคุณ พ่อคะ คุณลงมาที่นี่ครู่หนึ่งค่ะ เพื่อนร่วมคลาสของเต้าคุณให้ภาพวาดมาภาพหนึ่ง อยากรบกวนให้คุณมาตรวจสอบหน่อยค่ะหนึ่งนาทีต่อมา ชายชราคนหนึ่ง ก็เดินช้าๆ ลงมาจากบันไดชั้นสอง บุคคลนี้คือผู้เชี่ยวชาญการประเมินโบราณวัตถุหลิวยาเวเซิน วันนี้เป็นวันเปิดร้านอาหารของลูกสาวกับลูกเขยในอนาคตของหลิวยาเวเซิน เขาจึงเชิญเพื่อนเก่ามาด้วยกันในห้อง ส่วนตัวฉันบนได้ยินว่ามีภาพวาดโบราณที่ต้องประเมินทันทีที่นิสัยมืออาชีพเกิดขึ้น จึงรีบลงมาดู หลิวเยเวเซินก้าวเดินขึ้นเวทีหลิวลี่ลี่รีบยื่นของขวัญที่เป็นภาพวาดให้เขา แล้วพูดว่าคุณพ่อคะ คุณพ่อรีบประเมินภาพนี้หน่อยค่ะ มีคนบอกว่ามันมีมูลค่าหลายหมื่น พูดอย่างนั้น แล้วเธอก็มองไปยังเย่เฉิน ด้วยสีหน้า ดูถูก ยาจกที่ก่อผู้หญิงกิน ให้ภาพวาดโบราณหลายหมื่นหยวน ใครจะเชื่อ ไม่ต้องเดาก็รู้ ภาพวาดต้องเป็นของปลอมแน่นอน คนอื่นๆ ก็คิดเหมือนกับเธอ ไม่มีใครเชื่อว่าเย่เฉินจะสามารถให้ภาพวาดหลายหมื่นได้ หลิวเยเว่เซินรับกล่องของขวัญไป ท่ามกลางสายตาของสาธารณชน ดึงเอาม้วนออกมาแล้ว เปิดมันอย่างระมัดระวัง ภาพวาดโบราณเป็นสีเหลืองบางส่วน มันดูเตกในแขมต้อยได้ค่ามาก เพื่อนร่วมคลาสหลายคนที่ชอบตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอก พูดว่า โอ้พระเจ้า ดูแล้วไม่เหมือนของดีอะไรเลย นั่นสิฉันดูแล้ว ราคาแค่ห้าสิบหยวนเท่านั้นแหละ เดาว่ามันยังไม่คุ้มค่ากับกล่องนั่นเลยว่า ไหม กล่องนั่นน่าจะราคา เจ็ดสิบแปดสิบ หลิวเยเว่เซินพิจารณาภาพวาดอย่างละเอียดครู่หนึ่ง หลังจากดูไม่กี่นาที ถึงได้ยิ้มและถามว่าภาพวาดนี้เพื่อนร่วมคลาสของเต้าคุณให้มาเหรอ ใช่ค่ะหลิวลี่ลี่พูดว่า และยังเป็นเพื่อนสนิทตอนมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ เมื่อพูดความมานี้ที่หลิวลี่ลี่คิดอยู่ในใจก็คือเย่เฉินเป็นเพื่อนสนิทกับหวังเต้าคุณ แต่ให้ขยะมูลค่าไม่ถึงร้อยหยวน จะให้คุณพ่อของฉันเปิดเผยคุณต่อหน้าสาธารณชนเดี๋ยวนี้เลย แต่ทว่าใครก็ไม่คาดคิดหลิวเยเว่เซินกลับถอนหายใจ และพูดว่าดูเหมือนเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนที่ดีมากใครจะยินดีมอบของลอโทนิคัมค่าเช่นนี้ เมื่อทุกคนได้ยินคลามามาพูดนี้ ก็ต่างตกตะลึงเพลินเพลิด นี่มันสถานการณ์อะไรของลอโทนิคัมบาค่าเหรอขยะนี่เป็นของลอโทนิคัมบาค่ามากเลยเหรอ หวังถึงเฟยคิดในใจว่าของลอโทนิคัมค่าแม่มึงสิ มึงไปถนนโบราณ เพื่อซื้อดอกไม้ปลอม ฉี่ใส่ แล้วทำให้มันเก่าจนดูว่าเป็นภาพเหมือนจริงยิ่งขึ้น ขณะนี้หลิวเยเว่เซินพูดอย่างจริงจัง นี่คือผลงานที่แท้จริงของหวงเซินจิตรกรในราชวงศ์ชิง ถึงแม้หวงเซินไม่ถือว่าเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงมากนัก แต่ก็เป็นหนึ่งในจิตรกรที่โดดเด่นมากคนหนึ่งเป็นหนึ่งในแปดประหลาดของหยางโจวพูดอย่างนั้น และหวังเยเว่เซินก็พูดอีกว่าภาพวาดนี้ฉันสันนิษฐานว่าราคาซื้อขายในตลาดอยู่ที่ประมาณมากกว่า สองแสนหยวน มากกว่าสองแสนหลิวลี่ลี่โง่เขลาไปเลย เธอคิดว่าของสิ่งนี้ไม่คุ้มร้อยหยวนด้วยสทนเอ็นมาใครจะไปคิดว่ามันจะมีมูลค่ามากกว่าสองแสนหวังเต้าคุณก็ตกตะลึงไปเช่นกันโพล่งออกมาว่าพระเจ้า เย่เฉินนายให้ของเราโทนิหราคาขนาดนี้กับฉันได้ยังไง มันแพงเกินไป เย่เฉินพูดอย่างไม่ใส่ใจเต้าคุณ มันเป็นแค่เรื่องของจิตใจ ไม่ต้องสนใจเรื่องราคาให้มากนักหรอก หวังเต้าคุณสะเทือนใจมาก คิดไม่ถึงจริงๆ ว่าเพื่อนสนิทในมหาวิทยาลัยจะจริงใจมากขนาดนี้ อย่างไม่น่าเชื่อ หวังถึงเฟยหน้าตาตกตะลึง นี่มันสถานการณ์อะไร ขยะนี่มีมูลค่ามากกว่าสองแสนนั่นเหรอ มันมีมูลค่ามากกว่าสองแสนไอ้ห่าแม่ง นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย เพื่อนร่วมคลาสทุกคนก็ตกใจ คราวนี้ ใครก็ไม่กล้าดูถูกเย่เฉินอีกแล้ว เพราะสุดท้ายแล้วเขาเป็นคนที่มอบภาพวาดโบราณมูลค่ามากกว่าสองแสนให้เป็นของขวัญ โดยไม่คิดมาก ในใจทุกคนอิจฉาหวังเต้าคุณจนเกือบตาย สุดยอดจริงๆ ได้ของขวัญราคาแพงเช่นนี้ ในงานเปิด ลงทุน น้อยแต่ได้โกยหางอะไรมาก ตอนนี้หลิวลี่ลี่ตกใจมาก เปลี่ยนมุมมองต่อเย่เฉินใหม่ทันที พ่อของตนอยู่ระดับไหนใจเธอรู้ดีที่สุด ในเมื่อพ่อตนบอกว่า ภาพวาดมีมูลค่ามากกว่าสองแสนเช่นนั้นมันก็มูลค่าอามนั้น แน่นอน โอสวรรค์ เพื่อนร่วมคลาสของหวังเต้าคุนมอบของขวัญที่ราคาแพงเช่นนี้ ความโอ้อวดนี้ไม่ใช่ว่าใหญ่มากหรอก หรือคิดถึงตรงนี้ เธอก็มองเย่เฉิน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยแสง ดาวเปล่งประกาย เซียวซูรันถาม ด้วยความไม่เข้าใจเย่เฉิน ภาพวาดนี้ คุณ จ่ายไปเท่าไหร่กันแน่ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยแล้วกระซิบว่าที่จริง แล้วไม่ได้จ่ายไปมากนักสาเหตุหลักคือภาพวาดนั่นเป็นคนรู้จักขายให้ผม เขาก็เลยลดให้ดังนั้น จึงคิดราคาถูกให้ผม เซียวซูรันอดจะพูดไม่ได้ว่าภาพมากกว่าสองแสนขาย ให้คุณไม่กี่พันหยวน ยังมีคนดีแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ เย่เฉินพูดบางเบาว่า ที่จริงมีคนจำนวนมากที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเงินขนาดนั้น ผมก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ไม่อย่างนั้นผมจะมอบภาพวาดนี้ให้เต้าคุณเหรอ เซียวซูรันพยักหน้าเบาๆ ที่เย่เฉินพูดนั้นไม่ผิด ถ้าเงินสำคัญมาก ก็จะไม่มีใครให้ของแพงเช่นนี้ ดูเหมือนว่า ถึงแม้ว่า สามีของตนจะไม่ได้โดดเด่น แต่จิตวิญญาณนั้นสูงส่ง ขณะนี้เย่เฉินลุกขึ้นยืน มองหวังเต้าคนที่กระเท้าและหน้าตาตื่น ตระหนกลุกลี้ลุกลน จึงถามยิ้มยิ้มว่าเพื่อนร่วมคลาสหวังถึงเฟยโตนี่นายจะกินยังไงเจ้าปากกัดกินโดยตรง หรือจะให้เอามีดมาสับเป็นชิ้นๆ ให้นายกินทีละ